เนี่ยมาแทรกอีกแล้วมาแทรกอีกแล้ว ไอเด็ก ไอเด็กหนู
เออแปลกเฮ้ยก็ไม่น่านะไม่น่านะปึ๊บเนี่ยสบายเลย
ไอเด็ก ไอเด็กหนู เออไอไหนกูดลองดิลองลุกก่อนดิ
ลองทีลองทีไม่ได้เลยเข้าใจผิดไปเอง
อ่าได้แล้วไม่มีอะไรแล้วไม่ติดแล้ว
เออเห็นไหมมึงคิดไปเองเสีย
สบายแล้วไอเด็กไอเด็กหนูไปตรงนู้นไอไอเด็กหนู social distancing ลูกไอเด็กหนู
เสียเอ้ยอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีครับ
เดฮาเดสเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ วันนั้นเสียงยังช้ำใจไม่หายเลยครับ
สวัสดีครับลูกสาวครับลูกสาว
อ่าสวัสดีครับ
ยังเสียนอนไม่หลับมาหลายวันเพราะเรื่องฮาเดสนะครับ
สวัสดีครับหนูลูกสาวพี่ฮาเดสครับ
อืม
หนูไม่ต้องพูดลูกอยู่เฉยๆลูกไม่ต้องพูด
หนูเป็นลูกครับหนูเป็นลูก
<laughs>
อยู่อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆนะอยากได้พ่อเพิ่มสักคนไหมลูก
ไม่อยากได้ครับ
เฮีย เดสเดสเดสเอ่อ
ขา
เอ่อเสียรบกวนไปส่ง
เป็นพ่อหนูต้องมีเงินนะครับ
ได้ค่ะมาขึ้นมาเลยมา
ไปส่งที่สภาได้ไหมครับพอดีพี่กู๊ดเรียกหาครับ
ได้ครับกำลังกำลังจะไปพอดีค่ะไป
โอเคโอเคฮะ เฮ้ยสาธุปะเนี่ย
เสีย สาธุดิ
หนูหนูลูกหมามาฮาเด
ไปไปไหมไปไหมไปสภาไหม
ไม่ไปหรอกผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับสภานี่
สนะครับ
ได้เดี๋ยวกูโทรไปเดี๋ยวกูโทรไปเดี๋ยวกูโทรไป
เคเค
โอเค
วันนี้ทำไว้แสบนะสาธุ
ไอสาธุทำอะไรอะครับ
เอ้าปล่อยข่าวข่าวลวงของแก๊งตัวเองให้เดทฟังเฉยๆครับ
อ๋อใครกล้ามาหลอกฮาเดสบอกเสียนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เสียจะเป็นคนปกป้องฮาเดสเองนะครับ
หนูก็ปกป้องได้ครับ
ไม่ต้องพูด
หนูอยากพูด
อยู่เฉยๆไม่ต้องพูด ไม่ใช่เรื่องของเด็ก เอ้ยเอ่อตอนที่เมืองมัน มันจะหายไหมฮะ
อะอะไรนะคะ ไม่ค่อยได้ยินเลย
รีเมืองก่อนรีเมืองอ่ะเอ่อจอดรถไปข้างนอกจะหายไหมครับ
หายค่ะต้องไปพาว พี่กู๊ดเรียกใช่ไหมคะพี่กู๊ดน่าจะอยู่ห้องพี่กู๊ดอะค่ะห้องนั้นเลย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
ยังยังไม่อยากลงจากรถเลยครับอยากอยู่ด้วยกันสองคนก่อนนะครับ
ค่ะ
ยังไม่อยากลงจากรถเลยครับอยากเหมือนอยากคุยกันในรถสองคนก่อนครับ
งั้นอยู่ในนี้นะคะคนเดียวหนูล็อกรถค่ะ
อ่าใจร้าย
อายุพาเสียแล้ว <laughs> อย่าอย่าดื้อวางมาม้าเดี๋ยวมาม้าจะคุยกับช่างหน่อยเผื่อเขามีอะไรเราพาพาเสียขึ้นไปหาพี่กู๊ดปะ
มาค่ะคุณเสี่ยมาอยู่กับอายุมาแล้ว
ครับ อายุไม่ต้องพูดลูกอยู่เฉยๆนะ
<laughs>
ไม่ต้องพูดนะเงียบๆไม่ต้องพูด
ลุงกู๊ดอยู่ทางนี้ครับมาเลยครับลุงกู๊ดอยู่ทางนี้
นะ ไม่ต้องพูด
โอเค
ขอโทษด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะช่าง
พี่พี่เดชมีเบอร์เสี่ยอ๊อดไหมครับ
เอ่อมีเรื่องหนึ่งครับช่างผู้หญิงเอวขาดครับใส่เสื้อ
มีครับอยู่กับพี่
กูดอยาก
เอวลอย
เลยเนี่ย
ได้
ช่างผู้หญิงเอวขาดนะครับ
เขาเขากำลังขึ้น
ป้าเบอร์เหรอครับ
เอวลอยอยู่ครับ
ไปหาเออไม่คือพี่กูเออเขากำลังขึ้นไปห้องพี่กู๊ดอะ
โอ้
พี่กู๊ดอยู่ไหน
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรีบกลับไปครับมาสยามคิดว่าเขาอยู่สยาม
อ๋ออ๋อเดี๋ยวให้ให้เขาไปนั่งรอที่นู่นเลยแล้วกันเนาะ
นะครับเอวขาดแล้วนะครับ
เออเอาไงอ่ะถ้างั้นยังไงดี
หมายถึงว่า
เออหน้าสภาเนี่ยตอนนี้เขาอยู่หน้าสภามาเลยมาเลย
โทษทีครับ
งั้นบอกว่ารอหน้าสภานะครับเดี๋ยว
ขับมาเลย
อัน
ปากุดไปหาโอเค
ได้ได้ ได้ครับ
อ่าตรงนี้ใครจะเป็นคนรับเรื่องดูแลครับเนี่ย
ครับ
เอ่อวิกเตอร์รับไปแล้วครับ
ขอบคุณมากพีเตอร์
ผมผมรับเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับเสี่ย
ขอให้หายไวๆนะครับ
ฮะ
ครับ นั่นไงนั่นไงนายกอยู่นู่นใช่ไหม
เออเดี๋ยว
งูงูสวัสด์ที่เอวใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่นายกไหมอะ
<laughs> เอวจะขาดแล้ว
เดี๋ยวเออเดี๋ยวพี่กู๊ดมา
เดี๋ยวผมแจ้งให้เดี๋ยวผมแจ้งให้
ได้
ค่ะพี่กู๊ดกำลังมาแล้ว
โอเคครับ
แล้วก็ฝากเช็ค
โอเคครับ
เมื่อกี้พี่กู๊ดไปหาเสี่ยที่
ได้ได้ได้ครับได้ เดี๋ยวจะได้เช็คหลาย ๆคนครับอาจจะเป็นแบบไม่อันนี้
เอ่อสยาม
เสียใจมากเลยครับ
เรื่องอะไรคะ
ไม่ได้เจอฮาเดสมาหลายวันนะครับ
อ๋อพี่น่าจะทำงานหนักเนาะ
มันเหมือนมัน มันเหมือนชีวิตของเสี่ยมันขาดอะไรไปครับ
หิวข้าวไหมคะหิวข้าวไหม
กำลังทานครับไม่ต้องยุ่งไม่ต้องพูดไม่ต้องไม่ต้องยุ่งครับไม่ต้องยุ่งกำลังทานอยู่ครับ
ถ้าแบบไม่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  เอ้าไม่ให้เธอยุ่งเฉยไม่หนูจะบอกว่าพี่มีข้าวหรือเปล่าคะข้าวที่ให้ไปหมดหรือยังหนูจะได้แบบไปเบิกให้
ตอนนี้เสียมัน เสี่ยไม่ได้อยากได้ข้าวครับเสี่ยได้ความรักครับ
หน้าข้าวน่าจะหมด
หนูมีให้เอาไหม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอายุไม่ต้อง
เนาะเดี๋ยวหนูไปเอาข้าวให้
เราสามารถเข้าสองคนแล้วล็อกประตูได้ไหมฮะ
<laughs> เข้าไม่ได้
มีอะไรปะครับอายุมีอะไรคุยกับเสี่ยไหมฮะ อายุ
พี่กระเป๋าเลขอะไรคะเดี๋ยวน้องเอาข้าวให้ปิดโต
เจ็ดสิบสามครับ
โอเคค่ะ
แต่ว่าถ้า
นี่
เรื่องความรักขอเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
อายุ พี่กู๊ดมายัง
ครับอยู่อยู่ข้างบนครับ อยู่ห้องที่มีโต๊ะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอายุไม่ต้องพูดลูก
หมายถึง
อายุไม่มี
อุ้ยนู่นมา
สิทธิ์
อ๋อ
วิ่งวิ่งเข้ามาข้างในแล้วลุงกู๊ด
ไหน
ครับ
เลย
เอาไปดิ
ร้องเพลงกันอยู่แล้วใครเปิดบัวลอยไม่รู้ต่อยกันทั้งสยามเลย
รัวบอยเหรอ
โอ้โหรัวบอยเลย
โอ้โหรัวบอยดีเจแล้ว
ตีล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 ีเลยอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
สุดยอดเลยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย กู๊ด
ไง
เราแม่งเฮิร์ตป่ะ
ทำไมอีกอะ
น้องผมแดงก็ปฏิเสธอะไรอีกแล้วอะ
อีกแล้วเหรอ
วันทุกวันทั้งวัน ขอความรักไม่เคยได้เลยกูได้แต่ปิ่นโตเนี่ยเต็มตัวหมดแล้วเนี่ย
อ่ะว่าแต่ว่า
เอ้าไม่
จะเริ่มมีความรักแล้วเหรอ
ไม่ใช่เราไม่ได้อยากมีความรัก
ไม่เอาให้หนูได้นะคะ ปิ่นโตอ่ะ
แต่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเราควรจะแบบ คือเขาใหญ่ใช่ไหมกูดมันควรแบบควรแบบ
อืม
เขาเขาใหญ่ใช่ป่ะ
เข้าใจ
เออมันไม่คือมันไม่ต้องแบบคบหามันคือแบบ
มัน
ใจป่ะ
เออใช่ใช่เข้าใจเข้าใจโถ
เออ ยายาพี่
พูดยากนะนี่ก็เพื่อนนะนี่ก็น้องโอ้ย
ยายอ่ะ
โอ้โหเนี่ยโชคดีไอ้กู
ปวด
ทำไมหนูเข้าใจวะ
แม่ง กูแม่งใจเราอะ
โถเอ้ยรู้จักกันมานานปกติมึงไม่มีความรักนะมึงมีแต่ความใคร่นะ
ทำไมหนูเข้าใจวะ
ไม่ใช่เพราะว่าผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุไว้อยู่ในกล่อง
<laughs> พวกพี่มันนะ
เออ
เออหัวจะปวด
หัวจะปวด แล้วดูเนี่ยไอเด็กหัวทองนี่ก็มานั่งขวางอีกแล้ว
อ๋อกักเหรอ
โอ้โหสุดยอด
อ๋อพี่ไม่ได้เอามาขึ้นมาให้อ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปเอา
จริงเหรอ
เนี่ยขับวินมาขับวินมาเนี่ยใส่เสื้อกั๊กตลอด
ให้ไหม แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวหนูไปเอง
เลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เอา
เดี๋ยวหนูไปเอง เดี๋ยวหนูไปเอง
ใส่แขน ใส่แขนตัวไหนเสื้อกั๊กอะครับ
ไม่ได้พก
มันกั๊กอะครับมันจริงมันควรจะเป็นเตี่ยแล้วก็นั่งตรงนั้นแล้วไม่ใช่ไม่ใช่น้อง เนี่ย
เสียแล้วก็หนูไงคะ
น้องแหม่มอะไม่ใช่ไม่ควรจะเป็นน้องแหม่มมานั่งตรงนี้ เข้าใจไหม
<laughs>
แล้วเวลาผู้ใหญ่คุยอะไรกันอะเวลาเขาแบบเขาคุยกันอะเรื่องส่วนตัวเรื่องเนี้ย
มันก็นั่งได้นี่
นะ ไม่ต้องพูด
อืม เสี่ยมันก็นั่งได้ตามปกตินี่ข้างน้องหัวสตรอเบอรี่เนี่ย
ไม่เขาไม่อยากให้เรานั่งใกล้ๆไงเพื่อน
ไหนลองดิลองดิลองก่อนได้มันนั่งได้ตามปกติแหละ
ลองดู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 
อืมอืมอืม
เนี่ยมาแทรกอีกแล้วมาแทรกอีกแล้ว ไอเด็ก ไอเด็กหนู
เออแปลกเฮ้ยก็ไม่น่านะไม่น่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองลองอีกทีลองอีกที
ไอเด็ก ไอเด็กหนู ไอเด็กหนูนี่
ปึ๊บเนี่ยสบายเลย
เออไอไหนกูดลองนี่ลองลุกก่อนดิ
ลองทีลองทีไม่ได้เลยเข้าใจผิดไปเอง
อ่าได้แล้วไม่มีอะไรแล้วไม่ติดแล้ว
เออเห็นไหมมึงคิดไปเองเสีย
สบายแล้วไอเด็กไอเด็กหนูไปตรงนู้นไอไอเด็กหนู social distancing ลูกไอเด็กหนู เอ้ยแมสเมิร์ดก็ไม่ใส่
หนูฉีดสองเข็มแล้วคะหนูหนูฉีดสองเข็มแล้ว
แมสก็ไม่ ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องพูดอยู่เฉยนะไม่ต้องพูด ไปไปตรงนู้นไปไกลๆลูกไอเด็กหนูไป
บังเอิญเฉยๆหรือเปล่าวะเสียปกติไม่เป็นอย่างนี้นะอยู่ไม่เป็นอย่างนี้นะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเนี่ย ไอ้กูด
ไม่นะปกติถึงเขาจะชอบขี้แตกบ้างอะไรแต่ก็ไม่เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเด็ก
ลุง
ไอเด็กหนู
โทษโทษโทษเดี๋ยวลองอีกที ถ้าปกตินี่นะโอ้โหนั่งนี่โอ้โหไตจะติดกันอยู่แล้ว นี่เป็นหรอกอ่ะสุดท้ายเพื่อนลองดู
มันมันติดว่ะ เอ้ยแป๊บนึงนะ
เก้าอี้มันติดอะพี่
อุ้ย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 งัดเหรองัดเหรอ
นะอยู่เฉยๆนะไอ้หนูนะอยู่เฉยๆนะลูกอยู่เฉยๆนะไอ้เด็กหนู
งัดเหรองัดทั้งงัดเหรอ
มันจบแล้วเรื่องมันจบแล้วกู๊ดเรื่องมันจบแล้ว
จบจบแล้ว ไม่แต่มึงเช็คมือก่อนมีติดขี้เปล่าเมื่อกี้งัดเมื่อกี้
ไม่แล้วเนี่ยไม่แล้ว ไม่แล้วเอามือไปเอามือไปไพ่งั้นเดี๋ยวมือมือเราจะติดขี้เราเองป่ะลูก
โอ้โห เมื่อกี้ถ้ามึงจึ๊กเข้าไปแล้วแป๊บเปิดเต็มนะโอ้โหบอกบันเทิง
อ้าว
เนี่ยจบแล้วสบายแล้วเนี่ยพอล็อกแล้วจบเลยเสียนั่งสบายเลย
หมานิ่งเลยนะ
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเสียนะนิสัยชอบล็อกมืออย่างนี้นะเสียนะ
หมานิ่งเลยนะ
ปกติล็อกกับเตียงไง สุดยอดป่ะสุดยอด
นี่ไงตัวนี้ล็อกตัวนี้ปลดอ่ะงงไปหมดละ
อ๋อ
เฮียทำกับลูกหนูแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมต้องทำเสียงหวานใส่เสียงครับ
หนูไม่มีเสียงต่างหาก
ไม่จริงอ่ะ เสียงแบบนี้มันคือเสียงของการอ่อนระทวยที่เห็นเสียนั่งทำทรงบ๊อบเบี่ยงเสียงตีมันนั่งอยู่ข้างชิมิล่า
อยู่อ่ะนั่งเลย
เอ้ย ไอเด็กหนู
ทำไมวะมันมันเท่าที่รู้จักมามันไม่ค่อยมีใครปฏิเสธเสียเลยนะ
เป็นยังไงวะ
มา
อืม มันยังไงเดทมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่ อะไร
ฮะ
ไม่
ไม่คืออะไร
อืม
หนูวอร์มแล้วครับหนูวอร์มแล้วครับ
ไม่ก็คือใช่
มาอีกแล้วไอเด็กไอเด็กหนูนี่มาอีกแล้วไอเด็กหนูนี่มาอีกแล้ว
อ่ะ หนูยังไม่คิดเรื่องนี้ครับคิดแต่เรื่องงานอย่างเดียว
เฮ้ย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  อ่า
เนี่ย คนมันไม่มีจรอ่ะเข้าใจปะ ก็
นะ
ไม่มีใจ
ต้องไปเป็นธรรมดา
ใจใจ
มีใจหรือเปล่า
คนไม่มีใจอ่ะก็ทิ้งเราเป็นธรรมดาว่ะ
เออ อืม
แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่างน้อยอ่ะ
ยังไม่ได้ครบเลยครับทิ้งแล้วเหรอ
ก็ ไม่ต้องพูด เราไม่ต้องพูด เนี่ยแล้วกูพูดถึงไหนกูก็ลืมแล้วเนี่ย
อ๋อถึงมีจรอ่ะ
เออ รักนะจึงยอมไว้จรไง
เฮ้ย
ไว้ใจ
เธอจะมีจรหรือเปล่าอย่างนี้ตลกนะไม่เอานะ
เห็นปะเห็นปะเป็นคนจรจัดไงไม่มี
อืม
อ่ะจงแทนที่คำว่าจรลงไปในคำว่าใจในบทเพลงที่คุณชอบ
บ้าน อ่ะ
เริ่มครับ
พอรักจึงยอมไว้จร
ก็ยังคาจรข้างใน
โอ้โห
เฮ้ยคาจรเลย
งั้นขอเพลงล้างจรหน่อยได้ปะ
เอาไปเลย
ครับผม
เห็นนะจรบึมบึมเหรอ
ครับผม ครับผม เห็นกันจรบึมบึมไง
ไอ้เมลอนอย่าได้ขาดคอนเทนต์
เออ
เธอจะมีจอนหรือเปล่า
เล่นไปแล้ว
เอ้ยโอ้โห
เหรอ
เล่นล็อกซ้ำซะด้วย
สวัสดีครับ กินไม่ทันน้ำปลา
เอาเหรอเอาอะไรเต้ทันอยู่แล้ว แคที
ม จอน แต่ว่าเธอนั้นไม่มีจอน
เก่งแล้ว
ย้อนแย้งเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับจอนได้หรือเปล่า สวัสดีสวัสดี
เดสเอาสักตับวะเสียงจะไม่ค่อยมี
สมามาละสมาละ
ไม่ได้ ไม่ได้ โอซี่หนูหลุดไปแล้ว ไม่ได้ หนูพูดทำไมนะหนูกำลังขำไม่ได้ข้างในข้างในโอซี่ข้างใน
ไอสิ่งที่ฉันทำลงไปจอนสั่งมา ไอ้เหี้ยจอนแม่งสั่งกูว่ะ
จอนวิกเนี่ย
เออ
ไม่ได้ไอซีไอซี
อันนี้ก็ดีนะจอนสู้หรือเปล่า
เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวจอนอย่างเธอ
โอเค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  ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนจอน
โอ้ถ้าจอนเธอมีสองจอนก็คงจะกัน เท่าเท่ากัน
ไม่อยากจะขัดจอนตัวเอง
สองจอนฉันรับไม่ไหว
ของดีมีแต่ของดีทั้งนั้นเลยตรงนี้
อายุอย่าพลาดคอนเทนต์อายุ
ก็มีแต่จอนให้ไปไม่คิดอะไร
ไปเถอะจอนไปที่ที่ดีกว่า
ไปเราไปก่อนเลยเราไปก่อนเลยไม่ต้องพูด
โอ้
โอ้ยหนูไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหม
จอนหายไปเลยหายไปในอากาศ
หัวช่างกันผิดเหรอ
ครับผม
ช่างกันผิด
แม่งกลายเป็นรองทรงสูงเลย
แปะหัวจอน
โอ้โห
เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเธอสองจอน
โอ้โห
ต่อเธอเหลือจอนเดียวจะได้ไหมเฮียคนเฮียต่อจอนกันด้วย
ฉันยอมสองจอนเพื่อรักเธอ
โอ้อันนี้ดีเลย จอนจะขาดแล้วเออ
เอายังกันผิดแล้ว
อิ่มเอมเลยเข้ามาแล้วเข้ามา
เนี่ยแป๊บเดียวเอง
ทุกวันเลย
โอ้ ไม่รู้ถ้าเอาตับนี้ไปเล่นที่สยามจะได้รับความนิยมหรือเปล่า
เออ โอ้ยเชื่อดีว่ะดีว่ะ
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยน้ำตาไหลเลยน้ำตาไหลเลย
น้ำลายไหล
ทำสมาธินะครับ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวจอนทำไมอ๋อเป็นสิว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 ตรงจอนสิวตรงจอน
ก็ต้องแปะหัวจอนเอาไว้ข้างล่างในคอม
ของดี
หายใจเข้าก็เฮ้อจอน หายใจออกก็เฮ้อจอน
เห็นอะไร
แต่คงทนไม่ไหวฉันชอบสตีฟ เปลี่ยนคนไปเลย
เพลงนี้เพลงนี้
ชอบสตีฟมากกว่า
ชอบสตีฟมากกว่า
จอน
ชอบสตีฟมากกว่า จอนเล็กๆมันเจ็บลึก
ๆโอ้กระบวนเพลงเขียนไว้ข้างจอน
ครับผมโอ้ยเขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างจอนเดียดีว่ะ
โอ้จอนหนึ่งก็รักอีกจอนหนึ่งก็เจ็บ เป็นฝี
โอ้ยจอนเย็นก็เริ่มจะช้า โอ้จอนเย็นจอนเย็นแล้ว
โอ้ย
พักสายตาเธอนะคุณจอน
มึงอะไรไปนอน
เธอคือลมหายจอน
ว่านะทีมงานกับน้องๆทุกคนเขาคิดว่าพวกเราบ้า
ดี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 เมื่อดวงจรมีรัก ไหนว่าจะไม่หลอกจอน โอ้ยจอนท้อ
จอนเพียบเลยโอ้จอนเอ๋ยทำไมหัวจอนไม่หลับ
ดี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 ไอ้เอ้ยไหนว่าจะไม่หลอกจอนนี้สงสารจอน
หลอกตอนนั้นไหมอ่ะ
ไม่ได้กดเน้นไม่ได้หนูคืออยู่ ไม่ได้
อะไรนะ
เสจอนเรือเรือ
อะไรท่อนอะไรเมื่อกี้
ส่งให้ช่องอื่นเลยค่ะช่องหนูหนูต้องคือไม่
เคได้ปะ
ที่เธอเห็นเอาไป
ชักอ่าวซ้ำ
โทษดี ที่เธอเห็นนะฝุ่นมันเข้าจอน
ไปได้ไงอ่ะ
ลมแรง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 
ลูกลังเหรอ
ลมแรงลมแรงฝุ่นเข้าจอน
เสจอน
โอ้โห
เสจอนที่มาหนูไม่ไหวแล้วนะ
เหลือจะเชื่อ ปวดจอนความรักไม่คืนกลับมาอยู่ไปก็เสียเวลา
ไอ้สัตว์คืนจีดาวเต็มฟ้าใช้จินตนาการเป็นหน้าจอน
โอ้โหกลุ่มดาวจอน
โอ้เฮียเพลงเมื่อกี้เลยในคืนนี้มีจอนเป็นล้านคน
โอ้ยสอนล่าม
ใจใจเป็นคนเยอะ
จอนบาน
ไอ้เหี้ยดีว่ะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจอน
มาดิมาดิ
จอนละแขนไม่เอานะรักกันเลยนะไม่เอานะ
ผิดตรงที่ไว้จอน
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
อันนี้ได้เหรอ
เอาผิดที่ไว้จอนเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮาเลยฮาเลยฮา
โอเคโอเค เชี่ยดีว่ะดีว่ะไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงนี้เพลงล็อกว่ะกู๊ด
มาดิ
มีคนมากมายต้องการจะหยุดจอน
ท่อนก่อนเขาฮุกจะอยู่จอน
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป
หยุดทำไมจอนทำอะไรให้มึง
ถึง
เอ้ยเสียงก็นั่งได้ตามปกตินะลองอีกทีไหม
ให้ลองดูเธอหัวจอนกระดาษนี่ครับผม
อ่า ได้เรานั่งได้ เบาๆก็ขาดเหรอ
เบาๆขาดครับเอาก็จอนครับ
เฮ้ยจังหวะมือจังหวะมือได้ได้แน่นอน
เชี่ยกดอันจอนตรงไหนอ่ะโอ้ยอันนี้ก็ดีกดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้จอน
แค่จอน
ร้านตัดพิษร้านตัดพิษ
โอ้ ผิดบ่อยเวลาเนี้ยนี่
โอ้สุดๆเลย
ห้ามจอนเท่าไร หัวจอนก็ยังไม่พัง
โอ้ยเอ้ยสุดๆสุดๆ
เดี๋ยว
โอ
เดี๋ยว้ ดูค่ะ
เธอจะมีจอนหรือเปล่าโอ้ดีว่ะนี่ดี
ไม่มีค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
เฮ้ย เอาแล้ว
เอาละ
แล้วหัวจอนดังไฟสูง
เอาแล้ว
เจ็บไปทั้งหัวจอเลยแบบนี้
สวงทะลวง
เออเฮ้ย
อุ๊ย
นี่หนูมาฟังอะไรครับเนี่ย
รักไม่ยอมเปลี่ยนจอ
เปลี่ยนจอน โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ดีอยากใส่คอนเวิร์ตแล้วไปเตะหน้าจอ
เสียหน้าจอน
อันนี้ที่หนูอยาก
อุ้ยนี่นี่เลยเพลงนี้เลยเรียมเห็นจอนร้องลั่น
นอนแล้ว โอ้
ไม่เอานะเกงจอนไม่ดีนะเกง
จอนไม่เอานะเกง
เก่ง
จอน
จอน
จัง
ปวดจอนจริงจริง
โอ้ย อันนี้ก็ดีนะเนี่ยจอนละเมอไปหาเธอ
โอ้ย สลีวอลเกอร์
นอนดิ้นไอสัตว์นอนดิ้น
โอ้นายสัญจรนอนดิ้น
หัวจอนดวงนี้ไม่หลาบจำเนี่ยโอ้โห
โอ้
หนาว
เออ
จอนจะขาด
เออ
โอ
ไอ้เหี้ย
้
ไอ้เหี้ยจอนขึ้นน้ำแข็งหมดแล้วหนาวจอนจะขาด
เย้ย
ละเมอ
ขอจอนเอาไปเริ่มใหม่
เดี๋ยวมี
สิ่งที่ฉันทำลงไปจอนสั่งมา
จอนสั่งจอนวิกเหรอจอน
จอนวิก
โดนสั่ง
วิกเหรอ
จอนวิก
ข้าว
โอ้ย
จอนกลับมาได้ไหม
โอ้
ดีโอ้โห
เหงาขึ้นไปบ้างไหมจอนเนี่ย
จอนจะทำตามสัญญาไม่จริงไอ้เฮียจอนไม่เคยตามสัญญาเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จริงไม่โอ้ยจอนจอนอยู่ยาวสบายแล้ว
ไอ้เฮียไอ้เธอมันคือนางจอนอยู่จังหวัด
เราจะ ไอ้เดิมมันคือนางจัง
เออขอใจแลกเบอร์จอนครับ
ครับผม โอ้ โอ้ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงจอนบอกว่า
ครับผมไอ้เหี้ย
โอ้สุดเหวี่ยงว่ะ
เออดีว่ะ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 
สิบนาทีคุณภาพกูบอกเลย
ดีดีดี
สำหรับใครไม่ชอบก็คือสิบนาทีไร้คุณภาพล้วนๆเลย
จริงจริงจริง
เฮ้ยพี่จอนนูโวเข้ามาคอมเมนต์ว่าว่าพี่ผิดอะไร
เฮีย เออเธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียจอน
เสียจอน
alright
alright
ไอ้เหี้ยเอ้ยอมจอนมาพูดก็ไม่เชื่อว่ะ
โอ้
อมจอนมาพูดก็ไม่เชื่อไอ้เหี้ยถ้าอมจอนก็ไม่ต้องมาพูดเลยสัตว์
เฮียสิงอมจอน
อมจอนมาพูดก็ไม่เชื่อ
โอ
ไอ้จ้อนมันเป็นนักสู้อ่ะเออ
อมจอนไม่ไหม อมจอน
ป้าหนูมีอีกอันว่ะ
อะไรอะไร
ภาพจอนยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
โอ้โหเพิ่งถ่ายมาเหรอ
เฮ้ยดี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 
เชี่ยบอกมาคืนบอกมาคืนนี้
คือนี่
อยากจอนกี่ครั้ง
อยากได้กี่ครั้ง
<laughs> อยากจอนกี่ครั้ง โอ้ย
เต้นมาเลยปั๊บปั๊บ
ดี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 
โอ้สุดเหวี่ยง
ดีดีดี
วันนั้น
พักหายใจหายคอสักครู่นะครับ
ดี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 
เดี๋ยวจอนก็จะกลับมาบริการพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ
ครับผมอิ่มเอมฮะอิ่มเอม
ฮึบก่อนฮึบ
อืม
ฮึบ ฮึบก่อน
เฮ้ยเชี่ยเหนื่อยว่ะ
เชื่อ
น่าจะเหนื่อยแล้วเมื่อกี้มึงไม่มีจังหวะไม่มีแก๊ปแบบเว้นให้แบบขึ้นเนื้อเพลงอะไรเลยมันเต็มที่เลย
ไม่เหนื่อยวะ อยู่
เธอทำฉันเสียจน
โอ้โห
โธ่ค็อกเทล
โธ่
แล้วมันต้องร้องเสียงเหมือนพี่โอมด้วยเธอทำฉันเสียจน
โอ้ยคุกเข่าได้ไหมคุกเข่า
ตูดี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 เพราะอาจร
เสียง
จอนธรรมดา
อ๋ออ๋อจอนคนธรรมดา
ได้ไหมได้ไหม พี่เบลได้ไหม
อันนี้ดีให้ฉันดูแลจอนห่วงจอนได้ไหม
ดูแลจอนเอาจอนได้ไหม
ที่หนูได้อีกอันว่ะ
มาสิมาสิมาสิ
มาเลยมาเลย
มองเห็นเธอโยกจอนกลางไฟหลากสี
โอ้โหอีโคตรโหดยืนโยกจอนเลยเหรอ
ยังโยกจอนอะ
โอ้
กลางด้วย ก็ไปเลยไปเลย
อ้าวรู้ไหมอ่ะ
เออ
อ่านหนังสือด้วย
เหนื่อย
อายุอ่านพจนานุกรมจรอยู่เหรอ
ใช่ครับ
อืม
ศึกษาเรื่องจอน
ครับผมอายุอยากไปกันจรไหมเดี๋ยวพี่พาไป
เฮ้ยหนูไม่มีจอน
ไม่ทำได้ทรงนี้ไงคล้ายๆแบบเจมินี่ฮาร์ดอะทรงประมาณนั้นแต่หัวทองไง
ปากแดงๆจะไว้
<laughs> จะไว้
ใจ
จอน
จอน
จอนได้ค่ะ
ได้ค่ะ ไอ้คนนี้
โอ้ โอ้
บัวจอนเถอะจะพื้น
อืม
จอนจะพื้นยากอย่างนี้ไม่ได้เหรอ สรุปแล้ว
หมดหมด
ดีว่ะ
เออ
จอน
สรุปแล้ววันนี้เรามาคุยกันเรื่องจอนใช่ไหมคะบท
มีอีกจอนึงครับ
ครับผม
เออหนูจะได้เขียนไว้นี่
อันนี้ intro เฉยๆเดะ
ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย
และเป็นเม็ดทราย
นับภาษาอะไรกับหัวจอน
โถ หินยังแตกจะเอาอะไรกับจอน
โอ้โหหินยังแตกเลยไม่เหลืออะไรแค่หัวจอน
หินกับหัวโถ
เออดิ
เออ ต้องนี้แล้วครับควักจอนออกมาเอาออกมาพิสูจน์
จอน
โอ้ดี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 
คนควักจอน
อยู่ดีๆก็หายจอนไม่ตอบ
โธ่จดหมายจากเมียเช่า